มาดูกันพี่น้อง ตัวแรกครับผม โอ้โห นี่ไง นี่ไง โอ้ โหพี่น้อง ตัวแรกครับผม ครับผมก็กับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะมาพบกับนกรทัพราชคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube นะพี่น้อง วันนี้นกรก็จะพามา ดักกับเล็กพี่น้อง ดักหนูเนาะพี่น้อง เอ่อ อาจจะเสียงดังหน่อยนะพี่น้องนะเพราะว่า มันติดทางเนาะพี่น้องนกรพามาดักหนูเนาะ ทางซ้ายเนาะพี่น้องซ้ายมือนกรนะก็จะไปขึ้นเขาช่องตะโกเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็จะอยู่ในเขตของอำเภอตาพระยาเนาะพี่น้องตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วพี่น้องขึ้นเขาช่องตะโกพี่น้องทางขวามือนกรก็จะ ไป อำเภอตาพระยาพี่น้องถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป ออก ในตัวจังหวัดพี่น้อง ไปสระแก้วได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะวันนี้นกรก็จะพาพี่น้องมา ดักหนูพี่น้อง กับเล็กสิบสามหลังคือเก่าพี่น้อง เหยื่อก็จะเป็น เหยื่อข้าวอ้อยนะพี่น้องเนาะ ข้าวเปลือกล้วนๆพี่น้องไม่ได้ผสมอะไรเลยครับ แล้วก่อนมา ตัดหญ้าพี่น้อง นานะก่อนเนาะพี่น้อง ก็ เห็นรอยหนูมัน กัดหญ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปดูกันว่า วิธีการเลือกดัก หนูหนานี่พี่น้อง จะดัก หมายยังไงเนาะพี่น้องเนาะไปดูกันครับผมไป ฝนมันตกพี่น้อง ฝนมันปล่อยเนาะนกองก็เลยเอากล่องมาใส่กระเป๋าพี่น้อง เอาไปดูกันครับผม พี่น้องก็ มันจะติดถนนเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีเสียงรถรบกวนนิดนึงนะพี่น้องนะ นี่หมายนะกอนก็จะเป็นหมายข้างทางแต่ว่าไม่มีบ้านคนนะพี่น้องไม่มีบ้านเรือนประชาชนนะ พี่น้องก็มาดูเนาะ ก็ตัดหญ้าเลาะขอบเนาะพี่น้อง ประมาณนี้นะ เอาเดี๋ยวไปดูหมายกันพี่น้อง โอ้เสียงรถเยอะมากเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง นครจะพามาดูเนาะพี่น้อง นี่ เป็นรอยนั่งกัดจ่านะพี่น้องนะ อย่างงี้มีตัวนะพี่น้องนะ มีตัวแน่นอน เป็นรอยกัดหญ้านะพี่น้อง นี่ นี่รอยขี่เลยพี่น้องนี่ นี่รอยขี่มีตัวแน่นอนพี่น้องนี่ นี่ เห็นไหมพี่น้องนี่ขี่กองอยู่พี่น้อง มันอาจจะมองมัวๆหน่อยนะพี่น้องนะ นี่ครับผม รอยขี่พี่น้อง แล้วก็นู่น มีก่อนหนึ่งเนาะพี่น้องนู่นข้างในอีก อ่ะนกรจะดักตรงนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันครับผม วิธีการเลือกหมายก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านเนาะครับเนาะ แล้วก็เลือกหมายตรงนี้ที่จะวางกับกับดักเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันมีรอยกัดหญ้ารอยขี่รอย รอยขี่รอยกัดหญ้ามาเป็นกองเลยเพื่อนๆพี่น้องทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม เนาะ ไปครับผม เขาที่ใส่เลยครับ มีตัวโดนแน่นอนเพื่อนๆ รอให้เขากินก่อน อ่านี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม เอาไปดูหลังต่อไปครับผม มาตามกันต่อครับผม จุดที่นกรจะวางเนาะมาดูกัน นี่พี่น้อง ทาง นี่พี่น้อง ทางเนียนกิ๊กเลยนี่ไปนู่นครับ เห็นไหมพี่น้อง เนียนกิ๊กเลยครับเอา แต่ว่านกรจะดูข้างบนก่อนพี่น้อง ตำแหน่งที่จะวางนะ พี่น้องนะ นี่ครับรอยโกยกินพี่น้องนะ รอยเขาขึ้นมาโกยกินพี่น้องนี่ นี่ครับผม อ่ะ เราก็จะดูหลายๆจุดนะพี่น้องนะ ว่า เขาไปยังไงเส้นทางไหนนะพี่น้องนะ ไปดูกันก่อนครับ อ่ะ ก็จะมีข้างบนรอยโกยกินนะ พี่น้องนะแล้วก็ ตรงนี้จะมีทางนี่ เดี๋ยวเราก็จะดักตรงนี้หลังหนึ่ง พี่น้องนี่ตรงนี้แหละ เอามาดูกันต่อพี่น้อง อ่ะพี่น้อง แล้วก็ก็ แนะนำเนาะพี่น้อง จุดที่จะวางกับดักนะ พี่น้อง รอยกัดยา รอยเขี่ยกินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขี่เป็นกอง ถ้ามีตัวเข้ากินวันนี้ หรือว่ามีตัวผ่านวันนี้พี่น้อง โดนแน่นอนพี่น้อง สำหรับ ตอนนี้ก็ ดักให้พี่น้องดูเรียบร้อยเนาะแล้วก็แนะนำวิธีการการดักหนูหมายนี่เรียบร้อยแล้วก็แล้วก็ขออนุญาตขอตัวไปดักหลังต่อไปหรือว่าที่เหลืออยู่พี่น้องแล้วค่อยมาลุ้นกันตอนเช้าพี่น้อง จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าครับผมไป อ่ะพี่น้องก็ มาพบกับนักกรทัพราชที่เก่าพี่น้องหาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube เนาะ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมา ยามกับเล็กเนาะพี่น้องดักหนูไว้ ประมาณสิบสามหลังพี่น้องคือเก่าเนาะ อ่ะไปดูกันเลยพี่น้อง ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าเนาะวันนี้ค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะไปครับผม อ่ะไปดูกันพี่น้อง ยามหลังแรกครับผม ดูกันครับผม โอ้ยเรียบร้อยพี่น้อง เฮ้ยนี่ไง เอา นี่ครับผมตัวแรกครับผม เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เอา โอ้ยพี่น้อง ตัวแรกครับผม หนึ่งแต้มมาแล้วครับ หลังแรกเนาะ เอาเรียบร้อยครับผม โอ้สุดยอดมาดูใกล้มาดูใกล้นี่ครับ อือ แต้มแรกครับผม โอ้ย เฮ้ย หนึ่งแต้มมาแล้วครับผมสุดยอดครับ เอาไปดักกันก่อนพี่น้อง เขามา ผมดูหลังต่อไปพี่น้องไปครับผม หลังตรงนี้ มีไหม ติดทางนะพี่น้องนะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะ ตรงนี้มีเปล่าเนาะไม่มีหรอกมั้ง จำไม่ได้เลยด้วยครับ <laughs> ไม่ได้ไม้ด้วย
แต่อยู่ตรงไหนอยู่
เอาไป ดูกันเรื่อยๆ ไม่ได้ดักหรอกมั้งตัวนี้ ไม่ได้ไม้ด้วย เอา ไปครับผม โอ้หลังนี้ไม่โดน ไม่เอาเลยสองหลัง เอา ไปตามกันต่อ โอ้หลังนี้ก็ไม่เอา ยังไม่เข้าพี่น้องยังไม่เข้า อืม ยังไม่เข้านะ โอ้โหพี่น้องเรียบร้อยครับนี่ หนึ่งแต้มครับผมแต้มที่สองมาแล้วนี่ นี่ไงโอ้โห นี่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 ท้องขาวพี่น้องนี่ เอาก่อนจะปลดให้ดูพี่น้อง เอามาดูกันพี่น้อง ดูก่อนปลดก่อน โอ้ย นี่ครับผม ท้องขาวครับ ท้องขาวท้องขาว แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง อือ เอาใส่ก่อน เดี๋ยวมาดักกันต่อ เดินเข้ามาใกล้ตอนที่วาง ตอนวางกับดักอ่ะ เขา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  อ่า เขาก็หมดแล้ว เต็มสองมาแล้วครับไปมาดูกันต่อ ไปดูกันต่อครับผม โอ้ยหลังนี้ยังไม่เอาพี่น้อง ยังไม่เอาครับ นี่ครับผมยังไม่เอาเนาะเอาไปดูหลังต่อไปครับผมอ๋อพี่น้องดูหลังนี่พี่น้องโอ้โหพี่น้องดีดจะไม่อยู่พี่น้องนู่นกลับเล็กนครไปนู่นเหรอโอ้ยมันติดไม้เว้ยนี่มันดีดไม้ได้ไงวะเนี่ยเนี่ยตอนนครดักไม่มีไม้นะพี่น้องนะเนี่ยโอ้โหแล้วมันก็ล่ำเหยื่อเขาอ่อยหมดเลยเกี่ยงตับอ๋อก็เขาอยากดักก่อนพี่น้องมาผ่านหน่อยน้องชายพี่น้องเอาไปดูกันต่อพี่น้องดูกันต่อจะมีผลงานหรือเปล่าไปดูกันต่อโอ้ไม่เอาเลยพี่น้องเลยนี่ยังไม่เอายังไม่เอาแสดงว่ายังไม่ดึกนี่คือยังไงเอาไปดูกันต่อครับผมดูกันต่อดูกันต่อโอ้ไม่เอาคือเอาพี่น้องยังไม่เอาครับเอาไปดูกันต่อโอ้ไม่เอาเลยติดติดเลยนี่ก็ดักไปน้องนี่เนาะเอาไปดูหลังต่อไปพี่น้องเกือบหมดแล้วเหลือสองหลังสุดท้ายสองหลังสุดท้ายตรงไหนล่ะตรงนี้เด้หลังหนึ่งนี่ไม่เห็นนี่ไม่ใช่เหลือหลังเดียวหรอวะเหลือหลังเดียวนั่นแหละจำไม่ได้ละหลงมาแล้วอืมโอ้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 เหลือหลังเดียวโอ้นี่ดูนี่ออกมากัดเขาเป็นกองเลยนี่นี่โหออกมากัดเขาเป็นกองเลยเหลือเชื่อเลยพี่น้องเอาเหลือหลังสุดท้ายแล้ว <coughs> เห็นไหมฮะ
ไม่ลั่น
ไม่ลั่นโอ้นี่หลังสุดท้ายแล้ว อ๋อเรียบร้อย ไม่นั่นก็ เรียบร้อยแล้ว <laughs> อ่ะพี่น้อง ก็ เสร็จแล้วเนาะนี่หลังสุดท้ายแล้ว สองแต้มพี่น้องสำหรับ การ ยามค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ ถือว่ามีตัวมีแต้มไปพี่น้อง ข้าวอ้อยเนาะเป็นข้าวเปลือกพี่น้องข้าวเปลือกเนาะ ไม่ต้องผสมอะไรนะพี่น้องอ้อยเอ่อ เป็นข้าวเปลือกอย่างเดียว เอาไปดูกันสองแต้ม นี่ <laughs> กับน้องนี่ โอ้สองแต้มพี่น้อง ถือว่ามีตัวมีแต้มไปพี่น้องพอได้อยากได้กินเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อพี่น้องตอนเช้าเนาะ เอาเดี๋ยวก่อนขออนุญาตขอตัว กลับบ้านพักผ่อนกันพี่น้องครับผม อ่ะก็อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าพี่น้อง มาพบกับนกรทัพราชคือเก่าพี่น้องหาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube นะพี่น้องเนาะ วันนี้นกรก็จะพามาเก็บคู่กับเล็กพี่น้องดักไว้สิบสามหลังแล้วพี่น้อง ไปดูกันครับผม ไปลุ้นด้วยกันกันนกรพี่น้องเมื่อคืนนี้นกรได้ไป สองแต้มพี่น้อง เนาะ เอาไปลุ้นกันครับผมไป เอาไปลุ้นกันเลยพี่น้อง โอ้โห ไม่เอาพี่น้อง ดูกันไปเร็วเนาะเมื่อคืนนี้หลังนี่พี่น้อง เอาไปดูกันต่อพี่น้อง ก็จะเสียงดังนิดนึงนะพี่น้องนะ มีรถวิ่งผ่านครับผม ฝนตก พี่น้องเมื่อวานนี่ ตอนเย็นเนาะแล้วก็มาตัดหญ้าแล้ว ตัดไม่แล้วเลยพี่น้องวันนี้ต้องมาซ้ำมาแล้วพี่น้อง อ่ะไปดูกันต่อพี่น้อง จะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่าพี่น้องมาลุ้นไปด้วยกันครับผม โอ้โห ไม่เอาเลยพี่น้อง ครับนู่นอีกหลังหนึ่งครับ ไม่เอาเลยครับ ไม่เอาเลยพี่น้อง หลังนี้ก็เงียบเลย ไม่เอาเลยครับพี่น้องเอ๋ย มีตัวเดียวนี้พี่น้องตรงนี้ ตัวนี้ไม่เอาเลยพี่น้อง เงียบเลยครับ เอา รุ่นหลังต่อไปพี่น้อง โอ้ไม่เอาเลยพี่น้อง ไม่เอาพี่น้อง โอ้ ไม่เอาเลยพี่น้อง ไม่ยอมเอาเลยพี่น้อง อ่ะไปลุ้นกันต่อพี่น้อง อยู่ฝั่งนู้นเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนี้นะก็ก็ ดูหมดละ ไม่น่ามีตัว อ่ะพี่น้อง ไปตามกันต่อครับผม ก็จะติดถนนนิดนึงพี่น้อง อ่ะไปครับผมไปดูกันครับผม ไอ้มันจะมืดๆนิดนึงนะ เขาเรียก ต้นอะไร พี่น้อง ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกก่อนนะครับนะ ว่าแล้วก็ก็เรียกไปทัวร์พี่น้อง เอาไปดูกันครับผมไป พอดัก ไว้ ตามช่องเลยพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง นี่ครับผม นี่ เรียบร้อยครับพี่น้องแล้วก้อนดักไว้นี่ นี่ นี่นอนอืดเลยพี่น้องนี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่ เอาเลยก่อนจะพอได้ดูพี่น้องเดี๋ยวดูกันครับผม มาดูกันพี่น้อง ก่อนจะพอได้ดูนะพี่น้องนะ แต้มที่หนึ่ง แต้มที่หนึ่งพี่น้องของวันเนาะของวันเก็บปูแล้วพี่น้อง อย่างโทนเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ อืมพี่น้อง อ้วนตุ๊บพี่น้องเอ้ย ไอ้โทนใหญ่พี่น้องนี่ครับผม เอาสุดยอดครับผม สุดยอดนะพี่น้องนะ โอ้อ้วนตุ๊บเลยพี่น้อง ไอ้โทนใหญ่ครับ โอ้ สุดยอดครับ เอาไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง ไปรุ่นหลังต่อไปกันพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พูดผิดพูดถูกเลยตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง เต็นเงี้ยมันเคยเหลือนี่พี่น้อง เอาเดี๋ยวก็ขอดักก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะได้ไปดูหลังรุ่นหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ดักไปต่อพี่น้อง สุดยอดครับผม อ่ะไปตามกันต่อพี่น้อง เหลือไม่จักหลังแล้ว จะเพิ่มแต้มให้นกรหรือเปล่าพี่น้อง สำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วหนึ่งครับผม เพิ่มแต้มหรือเปล่า โอ้ ไม่เอาก็ก่อพี่น้อง สำหรับหมาย ข้างทางพี่น้องหมายนี่ หมายข้างทางก็มีตัวนะครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม ไม่เข้าไม่เข้าไม่โดนพี่น้อง เอา ไปตามกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวก็จะถ่ายดูแต่คันโดนนะพี่น้องนะ เหลือสองหลังนี่แหละ อุ้ยพี่น้อง โดนนะพี่น้องนะอือ อือพี่น้อง เอาเดี๋ยวก็จะเอาให้ดูพี่น้อง โดนเต็มตัวเลยครับ พี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับผมแต้มสองมาแล้วครับ สุดยอดครับ แต้มสองครับ โอ้โหพี่น้อง มีแต่ไอ้โทนพี่น้องเอ้ย บึกบึกเลยพี่น้อง สุดยอดจริงพี่น้อง เอา เดี๋ยวก่อนขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง อ่ะก็ดักไว้อีกพรุ่งนี้เช้า แล้วก่อนทำงานเนาะแล้วก็จะมามาลุ้นกัน ก่อนไปทำงานพี่น้อง นี่โอ้ยสุดยอดครับผม โหแต้มสองของวันเนาะพี่น้อง แต้มสองของวันก็เป็นแต้ม แต้มเออแต้มสองของของการเก็บกู้เนาะแต่ว่า แต้มสี่ของ ของหมายนี่พี่น้องเอาไปครับผม สำหรับการเก็บกู้เนาะพี่น้องเนาะ สองแต้มพี่น้อง ทนโทนเลยพี่น้อง ไอ้โทนไอ้ยักษ์ใหญ่พี่น้องสองแต้มครับผม สุดยอดครับ วันนี้ นกรมาเก็บกู้เนาะแต่ว่า มาเก็บกู้แต่ไม่ได้เก็บพี่น้องอ่า ก็คือดักทิ้งไว้พรุ่งนี้เช้าแล้วก็จะมาดูอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะฝนมันอากาศฝนมันปล่อยแล้วก็ ฝนมันตกอ่ะพี่น้องแล้วก็ แล้วก็หยุดงานอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้แล้วก็ถึงจะได้ทำงานนะพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้มาลุ้นกันอีกอีกรอบนึงพี่น้อง เนาะ ว่าจะมีผลงานเพิ่มไหม สำหรับวันนี้ครับ สองแต้มเมื่อคืนสองแต้มเป็นสี่แต้มพี่น้องหมายนี่สุดยอดครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอลำลาพาจากพี่น้องเนาะ แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ สุดยอดครับผม